ตำนานนางตะเคียนวัดบางนมโค นางตะเคียนวัดบางนมโค โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่วัดบางนมโค มีต้นตะเคียนใหญ่อยู่สองต้น ความจริงนะ ต้นตะเคียนมันมีอยู่หลายต้น ทีนี้สำหรับต้นตะเคียนที่ใหญ่จริงๆ ที่หลวงพ่อปานไม่สามารถจะทำอันตราย แม้แต่รานกิ่งก็ทำไม่ได้ มีอยู่สองต้น เขาไม่ยอม ไปถามหลวงพ่อว่า แล้วต้นตะเคียนนี่ขอรับ กิ่งก้านสาขาใหญ่ หลวงพ่อจะรานโค่นได้ไหม หลวงพ่อบอกว่าไม่ได้เขาไม่ให้ ตามธรรมดาของท่านนี่ จะเล่าให้ฟัง ท่านจะโค่นต้นไม้สักต้น ท่านต้องบวงสรวงก่อน ขอเขา เขาให้โค่นไหม ถ้าเขาไม่ให้โค่น ท่านก็ไม่โค่น บางต้น เขาอนุญาตให้โค่น แต่ว่าต้องปลูกศาลให้เขาอยู่ ถ้าไม่ปลูกศาลให้เขาอยู่ ไม่ได้ เขาไม่ยอม ทีนี้ พระท่านที่รู้จริงๆ ท่านทำอย่างนี้นะ ท่านไม่เดาสุ่มหรอก เพราะตามธรรมดาต้นไม้น่ะ ต้นไม้ที่มีแก่นทุกต้น พระพุทธเจ้ากล่าวว่า ตั้งแต่ยาวหนึ่งฟุตขึ้นไป ย่อมมีรุกขเทวดาอาศัย ทีนี้ รุกขเทวดานี่มีความลำบาก เพราะวิมานนี่จะต้องพระอยู่กับยอดไม้ ไม่ใช่ว่าเทวดาพวกนั้น ท่านอยู่ตามกิ่งไม้ ไม่ใช่อย่างนั้น คือรุกขเทวดานี่ เป็นเทวดาที่มีบุญน้อย วิมานยังไม่ลอยในอากาศ แต่ก็สูงกว่าภูมิเทวดาหน่อย ภูมิเทวดานี่หมายความว่า ที่เขาเรียกกันว่า พระภูมิเจ้าที่ พวกนี้ท่านมีวิมานอยู่กับภาคพื้นดิน ถึงเรียกว่าภูมิเทวดา หรือภูมิเทวดา ภูมิน่ะ เขาแปลว่าแผ่นดิน คือเทวดาที่อยู่บนแผ่นดิน แต่ก็มีเครื่องทิพย์บริโภคเหมือนกัน ทีนี้ รุกขเทวดานี่ มีบุญสูงส่งกว่าภูมิเทวดานิดหนึ่ง มีวิมานสูงขึ้นไป แต่ว่าวิมานนี่ ลอยอยู่ในอากาศไม่ได้ เพราะยังมีบุญบารมีน้อย ต้องพระอยู่ตามยอดไม้ ไม่ใช่อยู่ที่ต้นไม้ เหมือนจิ้งจกตุ๊กแก อันนี้สำหรับต้นตะเคียนต้นนั้น ก็มีรุกขเทวดาที่เราเรียกกันว่านางตะเคียน หลวงพ่อท่านบอกว่า
ฉันจะโค่นหลายครั้งเขาก็ไม่ยอมให้โค่นแม้แต่ว่าจะร้านกิ่งเขาก็ไม่ยอมให้ร้านของเขาทำของเขาไม่ได้เลยแต่มีสัญญากันอยู่ว่าถ้ากิ่งหักลงมาถูกกระเบื้องแตกแผ่นเดียวท่านจะโค่นทันที เขาก็ยอม
ทีนี้สำหรับต้นตะเคียนทั้งสองต้นนี้ มีอานุภาพแปลก ถ้ากิ่งแห้งๆหักออกมา รู้สึกว่าห้อยตรงเตงตรงเตง เราก็คิดว่า ไม่ช้าก็หล่นทับกระเบื้อง ถูกกระเบื้องแตก เพราะอยู่ใกล้กุฏิ แต่เปล่า เวลาที่กิ่งอันนั้นจะหล่นจริง ปรากฏว่าเป็นลมเหมือนลมบ้าหมู หอบเอากิ่งไม้ไปทิ้งนู่น หลังกุฏินู่นแน่ ห่างไปตั้งหลายวา เป็นอย่างนี้ทุกกิ่ง นี่จะพูดถึงปฏิปทาของนางตะเคียนนะ ทีนี้ฉันจะเล่าเรื่องอานุภาพของนางตะเคียน ตอนนี้เอาพูดกันตอนหลวงพ่อปานยังอยู่นะ เมื่อตอนท่านยังอยู่ ตอนแรกๆ ท่านไม่ได้เป็นสมภาร เพราะท่านไม่ชอบ แม้แต่ตำแหน่งสมภาร แต่งานการในวัดทุกอย่าง ท่านรับทำหมด พระเจ้าท่านก็เลี้ยงอบรมก็เลี้ยง แต่ว่าตำแหน่งสมภารท่านก็ไม่เป็น ท่านให้คนอื่นเป็น เพราะท่านขี้เกียจ ไอ้ตำแหน่งสมภารมันต้องมีไอ้บัญชงบัญชีทำอะไรต่อกัน ท่านก็ไม่มีเวลาจะทำ ก็ตั้งพระลูกวัดบางองค์ที่เห็นว่าเหมาะสมขึ้นเป็นเจ้าอาวาสแทน จะได้รับภาระอันนั้นไป ทีนี้สมภารองค์นั้นชื่อเย็น พวกเราเรียกกันว่า สมภารเย็น ท่านเป็นคนเสียงดัง ท่านก็เป็นคนโอภาปราศัย ที่ชาวบ้านเขาเรียก คนเจ้าชู้ แต่ก็ไม่ได้เจ้าชู้ไปรักใครหรอก ลองไปคุยกับท่านเข้าแล้วก็ไม่อยากจะกลับ องค์นี้คุยเก่ง คุยได้ตลอดคืนตลอดวัน วันหนึ่งมีสาวๆ พวกสาวๆลูกสาวพวกคนไข้น่ะ เข้ามารักษาตัว ไปคุยกับท่านสี่คน แต่ว่าท่านเห็นห้าคน แปลก สี่คนนั่งคุยจ้อกับท่าน ท่านก็ไม่ได้คุยตามลำพัง มีพระมีอะไรอยู่ด้วย คนที่ห้าไม่ยอมคุย ท่านก็ถาม
อ้าวนี่คนนี้ทำไมไม่พูดล่ะ
สี่คนก็เหลียวหน้าแลหลัง ลอกแลกลอกแลกไม่เห็น แต่ว่าท่านเห็น แล้วพระที่นั่งอยู่กับท่านทุกคนก็เห็น ว่าไปกันห้าคน แต่พวกที่ไปยืนยันว่าไปกันสี่คน คนนั้นก็นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พูดยังไงก็ยิ้มยิ้ม ท่านก็ยั่วยั่วไป เขาก็ยิ้ม อีกสี่คนก็หันไปดูข้างหลังท่าน พูดกับใคร ฉันมาสี่คน ท่านก็นึกว่าสี่คนนี่ แกล้งล้อท่าน แต่คนที่ห้านี่ รู้สึกว่าสวยมาก ท่าทางสละสลวย ละมุนละไม้สะโอดสะอง จะผอมก็ไม่ผอม จะอ้วนก็ไม่อ้วน ท่าทางดี สวยมาก แต่งตัวก็เรียบร้อย สุภาพ พอทั้งสี่คนเขาลากลับ คนที่ห้าก็ลากลับไปด้วย พอกลับไปแล้ว สมภารเย็นเข้านอน คนที่ห้าย่องเข้าไปในกุฏิ กุฏิของท่านเวลาลงกลอนแล้วก็เข้าไม่ได้ กุฏิใหม่แล้ว พระก็นอนด้านหน้าหลายองค์ ถ้าจะเข้าไป ต้องเข้าประตู แล้วผ่านพระด้านหน้าเข้าไป แล้วในกุฏิของท่านก็ไม่เคยดับตะเกียง จุดตะเกียงไว้ เพราะเป็นกุฏิใหญ่ พระอยู่กันหลายองค์ ท่านกลัวจะเหยียบกันเข้าเวลาตื่นขึ้น ไม่รู้ย่องเข้าไปในห้องได้ยังไง ท่านก็ตกใจ ตื่นขึ้นมาดู ประตูก็ไม่ได้เปิด กลอนประตูก็ไม่ได้ถูกถอดออก ท่านถามว่าเข้ามาได้ยังไง บอกเข้ามาเยี่ยม ถามว่าที่มาเยี่ยมทำไม บอกว่าสวยไหม ฉันสวยไหม ท่านก็เลยบอกว่าสวย แต่เข้ามาไม่ได้ในห้องพระ บอกเข้าได้ ถามว่าเธอเข้ามาได้ยังไง ฉันใส่กลอน บอกใส่กลอนก็มาได้ เอ๊ะ ท่านชักแปลกใจแล้ว นี่คนหรือผี ท่านบอกว่าไม่ใช่คนไม่ใช่ผี แล้วท่านก็ถามว่าเป็นอะไร บอกว่าเป็นนางตะเคียน ถามเจ้าแม่มายังไง ท่านก็เลยเปลี่ยนศัพท์เป็นเจ้าแม่ บอกไม่ต้องเรียกเจ้าแม่ ตอนหัวค่ำเห็นเกี้ยว ตอนนี้จะมาเรียกเจ้าแม่ยังไง ถ้ารู้ว่าเป็นเจ้าแม่ก็ไม่ต้องเกี้ยวกัน ท่านบอกไม่ได้เกี้ยว พูดล้อเล่น บอกพูดล้อเล่นกันมันก็เกี้ยว ท่านเลยสั่งไว้ว่า จงจำไว้ให้ดี ต่อแต่นี้จงอย่าไปสนใจกับสตรีเป็นอันขาด เป็นพระเป็นเจ้า เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว อะไรนี่ยังจะมาคุยกับผู้หญิง เวลากลางค่ำกลางคืน นี่มันใช้ไม่ได้นะ นี่ฉันมาเตือนนะ จำไว้ให้ดีว่าฉันมาเตือน ถ้าต่อไปทำอย่างนี้อีก ฉันจะลงโทษ แล้วจะหาว่าฉันไม่บอกไม่ได้นะ พอรุ่งเช้า หลวงพ่อปานฉันข้าว ท่านก็ยิ้ม หลวงพ่อปานยิ้มเป็นมีเรื่อง บอกว่า
ยังไงล่ะสมภารเย็น เมื่อคืนนี้ถูกนางตะเคียนเล่นงานเอาหรือ
ท่านก็บอกครับ เขาก็เข้าไปดุ บอกอย่าทำอย่างนั้นสินะ เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เด็กมันจะเอาอย่าง ทำอย่างนั้นมันไม่สมควร เอาผู้หญิงยิงเรือ เข้าไปคุยอะไรในกุฏิวิหารเวลากลางคืน ใช้ไม่ได้ สำหรับเรื่องนี้ ก็แสดงให้เห็นว่า แม้เรื่องราวจะเกิดขึ้น ในที่ลับ ระหว่างผีกับคน ท่านก็รู้ ในเมื่อพูดถึงนางตะเคียนต้นนี้แล้ว ฉันอยากจะเล่าต่อไปสักนิด หลังจากที่หลวงพ่อปานตายแล้ว ตามปกติของฉัน นางตะเคียนทั้งสองต้น หรือสองคนนี้ ท่านมาเยี่ยมเป็นปกติทุกคืน ลูกรักพ่อรักลูกทุกคน ตัดร่างกายตัวเดียวไปนิพพานนะลูกนะ นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง หลวงพ่อพระราชพรหมยาน ไม่บูชาพระก่อนนอน คราวหนึ่ง พวกจังหวัดสุพรรณบุรีไปหาฉันสี่คน ที่กุฏิหลังนั้น ถ้าใครจะนอน ไม่บูชาพระล่ะ นอนไม่ได้ ฉันก็เลยบอกว่า ก่อนจะนอน บูชาพระบูชาเจ้าเสียก่อนนะ จะได้หลับสบาย ในจำนวนนั้น ก็มีเจ้าเด็กหนุ่มคนหนึ่ง มันเป็นคนชอบเดินป่า ก่อนจะนอน มันกลัวเป็นกลัว คนเดินป่านี่จะต้องเป็นคนชอบบูชาพระ เพราะเชื่อผีเชื่อเจ้า ก็บูชาพระ เมื่อบูชาพระเสร็จ เรียบร้อยแล้วก็นอน ก็นอนหลับสบาย ส่วนอีตาแก่สามคน เป็นคนอวดดี ไม่ยอมบูชาพระเวลานอน ฉันก็พยายามจุดตะเกียงเอาไว้ให้ กันความกลัว หรือว่ากันความหลงผิด ก็ปรากฏว่าประมาณหกทุ่มเศษๆ แกบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งตัวสวย เดินมาทางปลายเท้า อีตาสามคนนั้น นอนเท้าไม่เสมอกัน ก็ดึงเท้าให้เสมอกัน ไอ้คนมันสูงต่ำไม่เท่ากัน มันจะเสมอกันได้ยังไง ในเมื่อหัวมันนอนเสมอกัน เท้ามันก็ต้องไม่เสมอกัน แกก็ดึงให้เสมอกันซะ สำหรับเจ้าเด็กหนุ่มนั้นไม่กวน พอเท้าเสมอกันแล้ว ก็เดินมาทางหัวนอน เห็นหัวไม่เสมอกัน ก็ดึงหัวให้เสมอกัน พอตีสอง ฉันตื่นออกมา เห็นสามคนนั้นไม่นอน นั่งคุยกันจุ้งจิงจุ้งจิง ถามว่า อ้าว ทำไมไม่นอนล่ะ แกก็เลยบอกว่า จะนอนได้ยังไงล่ะครับ เล่นมาจัดระเบียบกันอยู่อย่างนี้ ถามทำไม มีผู้หญิงคนหนึ่ง ห่มผ้าสีทอง นุ่งผ้าสีทอง มาคอยดึงขา ดึงหัวอยู่อย่างนี้ จะนอนหลับได้ยังไง พอแกพูดเท่านั้น ฉันก็รู้ทันทีว่า นางตะเคียนเล่นงานเข้าแล้ว จึงได้ถามสามคนนั้นว่า ก่อนแกจะนอน แกไม่บูชาพระใช่ไหม เขาถามว่า ทำไมถึงรู้ บอกว่า ทำไมฉันจะไม่รู้ ที่นี่ใครนอนไม่บูชาพระล่ะ เป็นเสร็จทุกราย ไม่มีนอนหลับ นี่เป็นอย่างนี้ จะว่าเทวดาไม่สนใจ กับความดีความชั่วของคนก็ไม่ได้ นี่เขาเป็นเทวดา เขาอยู่ที่ต้นตะเคียน เขายังสงเคราะห์ อนุเคราะห์ แต่รู้สึกว่านางตะเคียนสองคน หรือเทวดาสององค์นี้ สงเคราะห์ฉันมาก ฉันจะไปไหนก็ตามที แกมักจะติดตามไป ให้ฉันเห็นอยู่เสมอ และก็ใช้คำว่าแม่ ทีนี้ฉันคิดในใจว่า แกคงเคยจะเป็นแม่ฉันหลายๆชาติแล้วก็ได้ อาจจะไม่ใช่ชาติเดียว ชาตินี้ ทั้งๆที่แกเป็นเทวดา แกก็ตามสงเคราะห์ฉันอยู่เสมอ สมัยก่อนโน้น ฉันจะไปหาเงินทองที่ไหนก็ตาม มาสร้างวัดสร้างวา เมื่อไปนอนอยู่ที่ไหน มักจะเห็นแกอยู่เสมอ ทีมงานพระแท้แชนแนล ขอขอบพระคุณ ข้อมูลดีๆ จากหนังสือ ธรรมปฏิบัติ สิบสาม หลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดจันทาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ขอบพระคุณครับ